สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกสัปดาห์นะครับผมซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยในวงสนทนาของผมกับรุ่นน้องๆเนาะที่อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันครับพ่อแล้วเราก็มีโอกาสที่นั่งพูดคุยกันว่าเออเดี๋ยวคนสมัยเนี้ยค่อนข้างแบบมีแนวความคิดในเรื่องของการตามหาอาชีพที่รักตามหาอาชีพที่ชอบซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าตามหาเนี่ยมันผิดไหมมันก็คงจะไม่ผิดแต่ผมว่าบางครั้งการตามหาไปทั้งชีวิตเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราไปถึงเป้าหมายที่เราวางแผนไว้ได้ทีนี้เนี่ย ในฐานะลูกก็อยากจะมาขอมุมมองในความคิดของคนเป็นพ่อเป็นแม่ว่าคนรุ่นก่อนๆนะครับพ่อเก่งเห็นความแตกต่างเขาอยู่เรื่องนึงคือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความมานะมีความอดทนมีความมุ่งมั่นซึ่งจะค่อนข้างแตกต่างจากคนเจนเก่งเนาะที่แบบค่อนข้างที่จะตามหา passion ตามหาสิ่งที่รักที่ชอบทีนี้เก่งก็เลยอยากรู้ว่าในมุมของผู้ใหญ่เนี่ยทำไมในยุคของพ่อกับแม่เนี่ยพ่อกับแม่ถึงได้มีความมุ่งมั่นมีความมานะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอาชีพอะครับผม
คือตรงเนี้ยต้องเท้าความว่าเราอยู่ใน generation ไหน ถ้าเราอยู่ใน generation ยุคเก่าๆ หมายถึงคนตั้งแต่เกิดสมัย สองสี่แปดห้า มากับคนที่มาเกิดใน generation ที่ ที่ต่อจาก สองสี่แปดห้า มาถึงก่อน สองพันห้าร้อย อย่างผมเนี่ยมันคาบเกี่ยวกัน เพราะผมเกิด สองสี่เก้าเก้า ยุคอันธพาลครองเมือง มันก็เป็นเป็นคนรุ่นเก่าแหละนะ อันนี้ สองห้าหนึ่งสอง ก็ยังถือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าจะเก่าก็ไม่เชิง จะใหม่เลยก็ไม่ใช่ กลางเก่ากลางใหม่แล้วกัน คือคนรุ่นเดิมเนี่ย ตั้งแต่ที่เกิดหลังหลังจาก สองพันห้าร้อยยี่สิบ ไปเนี่ยพอเกิดมาในท่ามกลางที่โลกก็ยังไม่เจริญเลยมาก ธุรกิจการงานก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้มีมากที่จะจ้างแรงงานอะไรมากมาย เพราะเมื่อก่อนอยู่แบบดำรงแบบอยู่ด้วยตัวเองพึ่งตนเองอยู่ในชนบทแบบไม่มีตังก็อยู่ได้ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ เพราะนั้นคนรุ่นเก่าเนี่ยเขาก็จะมีความอดทน เคยทำอะไรก็จะก็ยากที่จะเปลี่ยนงานที่จะเปลี่ยนงาน หรือในชีวิตเนี่ยเปลี่ยนงานไม่ไม่เกิน ไม่เกินสามครั้งหรือห้าครั้ง ผมให้อย่างเก่ง บางคนอาจจะทำงานครั้งเดียวอย่างเดียวแต่ไม่เปลี่ยนเลยทั้งชีวิตก็ได้ซึ่งผิดกับคนยุคใหม่ที่เกิดมาในท่ามกลางเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย ความรักความเอาใจใส่การบริบาลของพ่อแม่ทำให้เปราะบางเรื่อง เรื่องความมั่นคงทางใจ เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่เนี่ยเปลี่ยนงานบ่อย แล้วถ้าเราถามเขาเขาจะพูดได้ศัพท์หรูๆว่า เขากำลังตามหางานที่เขาชอบสำหรับผมเนี่ยมีความคิดว่าอย่างผมเนี่ยทำงานเนี่ย start up งานคือหนึ่ง จบมัธยมต้นแล้วช่วยเหลืองานครอบครัวมาห้าปี เปลี่ยนงานครั้งที่หนึ่งไปเป็นลูกจ้างครูเรียนราษฎร์เพราะไม่พอใจชีวิตเดิม จากครูเรียนราษฎร์มาบรรจุรับราชการมาเป็นข้าราชการ สามงานแล้วนะแล้วก็มาบริหารงาน ธุรกิจซื้อขายขยะ RECYCLE ธุรกิจการศึกษา อยู่ในเจ้าของเดียวกันถือว่าเป็นงานที่สี่งานที่ห้าคือการมาเป็นเถ้าแก่เอง และในที่สุดตอนที่มาเป็นเถ้าแก่เองผมคิดว่าสมมุติอายุเฉลี่ยนับนับปัจจุบันเนี่ยการสาธารณสุขการแพทย์ ภาวะโภชนาการเจริญเติบโตความรู้ ท่วมท้นไปหมดในหน้าจอชีวิตคนเราเฉลี่ยแล้วสมมุติว่ายืนยาวเจ็ดสิบห้าปีสมมุติเจ็ดสิบห้าปี มันสั้นจริงๆเจ็ดสิบห้าปีอะโทกว่าจะเป็นเด็กกว่าจะเข้าสู่โลกงานและเหลือเวลาอยู่ในโลกงานไม่กี่ปีเองถ้ามัวตามหางานที่ชอบก็ตามหาทั้งชีวิตทั้งชาติแม้แต่ชาติหน้าก็ยังไม่เจองานที่ชอบเพราะอะไร ความชอบเราเนี่ยมันมันไม่ถาวรไม่ยั่งยืนมันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามภาวะเศรษฐกิจเมื่อก่อนเราอาจจะชอบทำร้านอาหารพอเจอโควิดเป็นไงถามว่าชอบไหมถาม ไปถามคนทำร้านอาหารที่เขาชอบไหมเขาไม่ชอบหรอกแต่ที่เขายังไม่ไปไหนคือยังไม่รู้จะทำอะไร นะไอ้ที่ไปได้เขาก็ไปเอ่อเมื่อก่อนเคยทำธุรกิจโรงแรมใหญ่ๆห้าดาวเลยโอ้โหมีธุรกิจใหญ่โก้หรูเลยมีคนมาพักมาสัมมนามาเข้าห้องอาหารมาใช้ service บริการสระว่ายน้ำฟิตเนสคลับอะไรกันมากมายประชุมสัมม seminar กันมากมายมีรายได้มหาศาลมี จี เอ็ม นี่เดินใส่สูทกาเงินเดือนแพง เดี๋ยวนี้ไปถามเขาดิเขาชอบไหมพอพอโควิดมาเขาก็ไม่ชอบเห็นไหมครับความชอบเนี่ยมันไม่ถาวรถ้าเราไปตามหางานที่ชอบเนี่ยให้ตามหาทั้งชีวิตในชาตินี้ในชาติหน้าอีกหลายๆชาติมันก็ไม่เจอเพียงแต่ว่าเมื่อเราทำงานอะไรแล้วเนี่ยเราเมื่อเราทำงานลงหลักปักปักลากแล้วเนี่ยทำไมไม่คิดซะบ้างล่ะว่าหนึ่งเราจะต้องปรับชีวิตเราบ้างให้มันไปเข้ากับงานไม่ใช่ปรับงานให้เข้ากับชีวิตเรา นะปรับชีวิตเนี่ยให้ไปเข้ากับงานแต่อย่าปรับงานให้เข้ากับชีวิตเรา เมื่อเราปรับชีวิตให้เข้ากับงานได้คือยอมรับตามความเป็นจริงว่าเนี่ยเราต้องมาอยู่ในอาชีพนี้แล้วนะ เมื่ออยู่ในอาชีพนี้แล้วเราก็ต้องต่อสู้แม้นข้างหน้าเนี่ยมันจะมีปัญหาอุปสรรคร้ายแรงแค่ไหน ก็ต้องตั้งสติต่อสู้ด้วยสติปัญญาสติมาปัญญามาผมเคยพูดแล้ว เราต้องตั้งตั้งหลักสู้และทำทำด้วยความแบบรอบคอบรอบด้านระมัดระวังแต่ก็ไม่เชื่องช้าเนี่ยเมื่อเมื่อเราเนี่ยปรับตัวเข้ากับความจริงงานได้เราก็ไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่อยู่เรื่อยเลยไม่ใช่นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็มาหนึ่งใหม่หนึ่ง สอง สามนับหนึ่งใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วนับหนึ่งใหม่ทำไมเราไม่เราเรานับแค่เลขฐานสิบเนี่ยศูนย์ถึงเก้ามันไม่ถึงเก้าสักทีแล้วบางทีเผลอๆไปเริ่มแต่ติดลบด้วยซ้ำแล้วยังไม่ทันจะมาถึงศูนย์ที่เป็นกลางของบวกบวกกับลบเลยเราก็ต้องกลับไปติดลบอีกแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้ตามหาความชอบของชีวิตที่จะทำงาน นั้นๆเนี่ยมันตามหาไม่เจอ วันนี้เราชอบงานสิ่งนี้วันข้างหน้าความชอบเนี่ยมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลามันไม่จีรังแล้วครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งหน้าที่เราปรับชีวิตให้เข้ากับงานที่เราทำดีกว่าในเมื่อถ้าเกิดเราคิดว่างานของเราเนี่ยเราสร้างรากฐานมาพอสมควรแล้วแล้วก็จะต้องพัฒนาต่อไปแล้วเราก็มีคู่ค้าทั้งต้นน้ำตัวเราปลายน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาพัฒนากระบวนระบบนี้ดีกว่าทำไงให้มันยั่งยืน ทำไงให้มันยั่งยืนให้มันอยู่ได้ให้มันอยู่แบบไม่ว่าจะมีปัญหาวิกฤตแค่ไหนเราก็อยู่ได้เนี่ยอย่างนี้ดีกว่าครับและชีวิตก็ไม่ต้องไปตามหาความชอบทั้งทั้งชีวิต มันเสียเวลานะครับ
และในมุมมองของแม่แม่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ รู้สึกว่าในชีวิตแม่นี่ก็จะเปลี่ยนงานแค่สองครั้ง
อ๋อถ้าถ้าหลักๆดูเหมือนจะสองครั้งแต่ถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดณช่วงเวลานี้ก็ก็มีประสบการณ์การทำงานหลากหลายเหมือนกันนะเอาอย่างนี้ดีกว่าตั้งแต่เด็กๆเลยอะความฝันเราต้องพูดถึงความฝันก่อนใช่ไหมอะความฝันอะความฝันก่อนเป็นคำถามเกี่ยวกับความฝันเพราะฉะนั้นคือฝันแต่ละช่วงวัยเนี่ยมันก็แตกต่างกันเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเล็กๆแต่แม่มีความฝันว่าโอ้โหแม่อยากขายขนมครกอยากเป็นแม่ค้าขายขนมครกเพราะชอบกินขนมครกมาก่อนเนี่ยโอ้โหแบบมันสนุกเนาะมันอะไรอย่างเงี้ยคือความเป็นเด็กและพอตอนโตมาเราก็อยากทำงานในออฟฟิศ
อ่าต้องพูดถึงความฝันก่อน
อยากทำงานแต่งตัวสวยๆอยากทำงานในห้องแอร์อะไรอย่างงี้แต่โลกความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น โลกความเป็นจริงพอเราเรียนจบปุ๊บอ้าวเราก็มาเป็นพยาบาล แต่ขีดจำกัดในเรื่องขององค์ประกอบหลายอย่างก็ต้องทำให้เราออกจากพยาบาลแล้วก็มาเก็บขยะเก็บขยะนี้ไม่ได้อยู่ในความฝันเลยไม่เคยฝันเลยแต่จับพลัดจับผลูเขาให้มาเป็นคนเก็บขยะเอ้าเราก็ทำเราก็มานั่งเก็บขยะ ก็เออมันเป็นชีวิตจริงเนาะ เราต้องอยู่กับความเป็นจริงเพราะฉะนั้นคือไอ้ความฝันเนี่ยคือมันจับต้องไม่ได้
ปรับชีวิตไปหางาน
ใช่
อ่ามันก็ไม่ต้องเปลี่ยนงานตามงานใหม่ใช่ไหมแรงงานที่มาอยู่กับเราเนี่ยแล้วก็ไปอยู่กับที่อื่นเดือนนี้อยู่กับเราเดือนหน้าอยู่อยู่อีกที่ที่หนึ่งเดือนต่อไปอยู่อีกที่หนึ่งหรือปีนี้อยู่กับเราปีหน้าอยู่อีกที่ปีนี้อยู่มันก็นับหนึ่ง
อ่า
ค่าแรงขั้นต่ำใหม่อยู่ตลอดมันไม่มีวันเลยที่จะพัฒนารายได้ขึ้นไปแล้วพัฒนาความมั่นคงพัฒนาอายุการส่งประกันสังคมเพราะไปบางที่ก็ไม่ได้เข้าประกันสังคม แล้วก็เลิกส่งเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ตามหาทั้งชีวิตแล้วตามหาอย่างถ้าใช้แรงงานแล้วเนี่ยอย่าลืมนะว่าชีวิตงานเนี่ยโลกงานการใช้แรงงานเนี่ยมันสั้นกว่าทุกอาชีพเออพออายุเลยสี่สิบห้าไปแล้วถามว่าไปสมัครงานอย่างมาสมัครงานแล้วเราถ้าบอกอายุเอ่อสี่สิบเก้า ห้าสิบเนี่ยถามว่าเราจะรับไหม
ค่ะ
เราก็ไม่รับนี่แหละครับ <laughs> ถึงเป็นข้อจำกัดถ้ายังเปลี่ยนอยู่เรื่อยเปลี่ยนอยู่เรื่อยนับหนึ่งอยู่เรื่อยนับหนึ่งอยู่เรื่อยพอจะตั้งต้นสองสามหน่อยก็นับหนึ่งอยู่เรื่อยไม่ถึงเก้าสักทีอย่างเงี้ยมันยากครับชีวิตอ่ะ ตามหาทั้งชาติตามหาอีกห้าร้อยชาติก็ไม่เจอแล้วครับความชอบอ่ะ
นึกถึงว่าตอนก่อนที่จะมาเริ่มทำของเก่าเนี่ยทำขายตรง ก็เคยขาย
อ่า
อ่าทำขายตรงจนเป็นถึง จุดนึงเป็นระดับนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็คิดว่าโอ้ยตอนนั้นคือมันไม่เหมาะกับเราเนาะเราก็พยายามใส่กับมันเต็มที่เลยพยายามรักพยายามวิ่งพยายามใส่ก็เออมันก็สนุกกับงานนะช่วงนั้น
อ่า
แต่ก็มาดูว่าเออมันมันอาจจะไม่ใช่เราอาจจะไม่ใช่เราเคยขายประกัน
อืม
อืม
อ่าขายประกันชีวิตขายประกันชีวิตโอ้โหตอนนั้นแบบพยายามศึกษาเลยนะว่าต้องพูดยังไงต้องคุยยังไงที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามมีเทคนิคแต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่เราเขาให้มาเก็บขยะตอนแรกๆโอ้โหกว่าจะตั้งหลักได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆคือเก็บขยะนี่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายแต่จริงๆคือกว่าที่เราจะยืนได้ในธุรกิจเนี่ยมันมันไม่ไม่ง่ายเลยเราผ่านการล้มหลายครั้งมากล้มลุกคลุกคลาน
ใช่
เหมือนกับเด็กอะที่แบบต้องเริ่มตั้งแต่เตาะแตะกว่าจะยืนได้กว่าจะลุกได้กว่าจะก้าวเดินได้โหมันมีขั้นตอนเพราะฉะนั้นคือทุกวันนี้คือเรามาได้ไกลยี่สิบปีแล้วเพราะฉะนั้นคือถ้าเราจะต้องไป
อืม
ลำบากไป
คือพูดง่ายว่าเราจะไม่ให้งานเนี่ยปรับเข้าหาเราหรอกจนกระทั่งเราชอบแต่เราเนี่ยจะปรับชีวิตของเราเนี่ยเข้าหางานจนอยู่กับงานที่ไม่เราเนี่ยตั้งแต่ไม่รักงานนี้อยู่จนแบบไม่ชอบงานนี้จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ชอบและรักเป็นชีวิตจิตใจเลยนี่ถ้าไม่ได้ดมฝุ่นวันไหนไม่ได้ดมกลิ่นสนิมเหล็กไม่ได้ดมอะไรปนเปื้อนวันไหนเนี่ยรู้สึกแหมมันชีวิตมันขาดอะไรไปนะนี่คือผมรักเป็นวิถีชีวิตเลยนะผมถึงกล้าพูดเปรียบเปยแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกและและขยะจริงๆเนี่ยมันไม่หอมแล้วครับเราจะไปโฆษณาว่าขยะหอมขยะอะไรเนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้มันก็มันก็เหม็นแบบขยะแหละแต่เราเนี่ยสามารถปรับความเป็นอยู่เราเข้ากับความสกปรกความเหม็นความอะไรได้กับงานที่เราไม่ชอบได้เนี่ยคือปรับวิถีชีวิตเข้ากับมันได้จนกระทั่งงานกับวิถีชีวิตเนี่ยได้หลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปตามหาอะไรอีกแล้วงานที่ชอบอะก็ทำไปเถอะครับ
ไป ใช่ ตอนนี้ไม่ต้องฝันแล้วค่ะอยู่ความเป็นจริง
จากนี้ไปก็คือทำไปสู่ความสำเร็จในแต่ละขั้นในแต่ละขั้นนับต่อไปจนจนถึงจนถึงลมหายใจสุดท้ายและที่ที่ที่เราได้สร้างความมั่นคงไว้กับลูกหลานสานต่อ
<laughs> ใช่
ก็หวังว่าจะได้แนวคิดหลายๆเรื่องนะแล้วผมก็มองว่าจริงคือในเรื่องของการ แน่นอนทุกคนมันต้องมีวัยที่เริ่มต้นนะพ่อเนาะวัยแบบเรียนจบมาต้องไปเริ่มต้นหางานทำแต่พอถึงช่วงเวลาหนึ่งนะพ่อ
ใช่
ไม่ควรแล้วที่จะต้องนับหนึ่งใหม่ซ้ำๆก็อย่างที่
อืม
หลายๆท่านก็น่าจะเห็นเป็นภาพเดียวกันนะว่าแบบว่าพอถึงช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมองหาปลายทางแล้วถ้าเกิดจะมาอายุสามสิบกว่าแล้วยังแบบว่ายังตามหาความฝันอยู่ <laughs> อย่าไปตามเลย แล้วก็จริง
เสียเวลา
อย่างที่คุณพ่อคุณแม่พูดพูดถูกคือเราไม่สามารถที่จะปรับ
ใช่มันเสียเวลา
องค์ประกอบภายนอกเข้ามาหาตัวเราอย่าไปให้คนอื่นปรับมาหาเราแต่จงพยายามปรับจากสิ่งที่เรากำหนดได้ก็คือตัวเราเนี่ยแหละ
เออ
ไปหาสภาพแวดล้อมไปหาวิถีชีวิตภายนอกแล้วก็สุดท้ายแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเดิน
อ่า
ไปถึงเป้าหมายที่ทุกคนอยากไปได้นะเพราะเชื่อว่าทุกคนก็มีเป้าหมายครับพ่อโอเคสำหรับ ทุกสัปดาห์เราก็จะมาเจอกันแบบนี้เนาะแล้วก็ต้องบอกกันว่าในทุกคลิปที่เราพูดกันไม่ได้เป็นการตัดสินถูกหรือผิดทุกอย่างเป็นแค่มุมมองเป็นแค่การแลกเปลี่ยนมุมมองและประสบการณ์ของกันและกันนะครับก็ฝากติดตามในทุกคลิปของเราด้วยถ้างั้นในสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในสัปดาห์ต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ